ครับวันนี้นะครับ ผมก็ได้เจอนะครับอีกปัญหาหนึ่งของ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าทำการ เอาใส่รถนะครับมาซ่อมนะครับนี่คันนี้ เป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ ลูกค้าบอกว่านะครับคันนี้ก็ขับไปนะครับขับไปแล้ว เกิดเครื่องมีเสียงดังนะครับแต่ว่าอาการดังก็ เป็นมานานแล้วนะครับลูกค้าบอก ก็เลยขับไป ก่อนจะน็อกก็คือมีเสียงดังขึ้นดังมากมากกว่าปกตินะครับ ก็เลยขับไปแล้วก็รถวูบดับไปนะครับ นี่ รถก็รุ่นนี้นะครับคันนี้ก็ เข็มไมล์นะครับอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ คือคือตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูปัญหานะครับที่ทำให้รถมีเสียงดัง นะครับ ผมได้ถอดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งจานไฟนี่ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตัวนี้นะครับนี่มันมีรูปร่างแปลกๆนะครับนี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวกดโซ่นะครับ กดโซ่ราวลิ้นนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ตรงปลายนะครับ มันจะมีรอยรอยสึกนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ และทีนี้นะครับตัวปลายของมันก็ ไปเกี่ยวกับเฟืองนะครับเฟืองเกียร์นะครับ ตรงปลายตรงที่นิ้วชี้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับปกตินะครับมันจะมีลูกยางลูกยางนะครับเป็นตัวคอยกดโซ่ตรงนี้นะครับให้โซ่มันตึงนะครับ แต่คันนี้นะครับก็พบว่า ดูนะครับ นี่นะครับ ตรงปลายตรงนี้นะครับ ตัวที่เป็นยางนะครับหมดแล้วนะครับ ขนาดเหล็กตรงนี้ก็ใกล้จะหมดเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ นี่ครับมันทำให้เกิดการมีเสียงดังเกิดขึ้นนะครับภายในเครื่องยนต์ นี่นะครับ แล้วก็ เกิดอาการนะครับสตาร์ทติดยากก็คือ องศาจุดระเบิดของรถนะครับมันไม่ได้ตามที่ องศามาตรฐานนะครับนี่ทำให้เพี้ยนไปนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีเสียงแก๊ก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  คันนี้ก็เลยจะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชุด ตัวกดโซ่ตัวบนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูตัวล่างนะครับ เดี๋ยวดูตัวล่าง ส่วนกระบอกดันดันโซ่ตัวล่างนะครับนี่นะครับ ความเสียหายนะครับนี่ นี่นะครับ นี้ ต้องได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าดูสภาพแล้ว ใช้งานไม่ได้นะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ สึก นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ขับรุ่นนี้นะครับ ถ้ามีเสียงดังผิดปกติก็ ลองเอาไปให้ช่างนะครับ หรือเช็คดูก่อนนะครับ แต่ว่าอาการที่ผมเจอเสียงดังนี่ก็คือจุดนี้นะครับ แต่ว่าจุดอื่นก็ ต้องไปเช็คอีกทีนึงนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นอาการอื่นก็คือน้ำมันเครื่องแห้ง อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ ต้องไปเช็คดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้นะครับ เพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตำแหน่งนะครับที่ทำให้เกิดเสียงดังของ Honda นะครับ รุ่นนี้ก็พวก เวฟร้อยยี่สิบห้า ร้อยสิบนะครับ เหมือนกันนะครับ